วิธีการทำให้แฟนคลั่งรักครับแม้ว่าเคยหมดใจไปแล้ว จงเข้าใจกฎของการเป็นคนน่าค้นหาเลยครับนี่เป็นจุดที่คน 99% ที่โดนลดสถานะพลาดสุดๆคุณรู้หรือไม่ว่าความรักความสัมพันธ์มีองค์ประกอบอันหนึ่งคือความน่าค้นหาจะต้องอยู่ตลอดระยะความสัมพันธ์ครับสมมุติว่าคุณคบหากันจนบั้นปลายชีวิตครับเริ่มคบครับจนถึงบั้นปลายชีวิตระยะทางทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่มันจะต้องมีในความสัมพันธ์คืออะไรความน่าค้นหาครับ อาจจะมีหลายคนครับบอกคุณว่าต้องเป็นความสงบความสบายใจ การมีกันและกันไม่หวังสิ่งตอบแทนรักคือการให้คุณคิดเหรอครับว่าคนคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของคุณมันไม่คาดหวังอะไร จงจำไว้ว่าคนมันเข้ามาหาคุณเนี่ยมันไม่ได้หนึ่งไม่ได้มาเพราะอยากได้ความสุขสงบอะไรหรอกครับประการด่านแรกคือมันรู้สึกว่าคุณน่าค้นหา อยากทักอยากโทรอยากคุย วันหนึ่งที่คนเริ่มไม่สนใจคุณหรือเริ่มหมดรักคุณจุดตัดมันอยู่ตรงนี้ครับที่ไม่มีใครบอกคุณครับคุณลืมคำว่าน่าค้นหาไปพอมันเริ่มหมดโปรครับแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่ได้แต่งแล้วนี่ ทุกๆวันไม่ได้คิดว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงให้มันเกิดความน่าค้นหาครับความรักความสัมพันธ์จะยืดยาวคงทนถาวรได้ก็ต่อเมื่อคุณเติมความน่าค้นหาในความสัมพันธ์ทุกวันครับหลายคนไม่เติมความน่าค้นหาไม่พอแต่ยังไปเติมความน่ารำคาญลงในความสัมพันธ์อีกคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าการทำตัวเองให้น่าสงสารจะเท่ากับการได้รับความรักเช่นไม่ตอบแชทคุณนิดหน่อยดองแชทคุณนิดหน่อยคุณจะทำอะไรครับก็จะมีการโพสต์เศร้าครับเจ็บปวดเพื่ออะไรครับเพื่อหวังว่าให้เขามาเห็นไอ้สิ่งที่เรากำลังแชร์ให้เขามาเห็นสิ่งที่เรากำลังโพสต์ให้มันมาเห็นว่าเนี่ยชีวิตฉันเนี่ยกำลังร่อแร่แล้วนะคนโพสต์หวังผลให้อีกฝ่ายมันเห็นแล้วสงสารแล้วกลับมารัก แต่คนที่มันเห็นมันกลับรู้สึกว่าอ๋อตัดสินใจถูกแล้วเห็นไหมเราจะกลับไม่กลับเห็นไหมมันก็ยังเศร้าอยู่ดีเพราะงั้นเนี่ยเอาไว้เป็นของตายเอาไว้โทรไปยืมสัก100 200 1,000 2,000 10,000 20,000เอาเงินมาใช้หรือเอาไว้หวังผลประโยชน์ไม่ซับก็เซ็ก มันคิดกันคนละมุมครับหรือครับโชว์การตามติดครับชีวิตเขาครับทำไมคุณไม่เอาเวลานี้ไปนั่งตะไบเล็บครับนั่งตามดูแล้วก็นั่งเศร้านั่งเศร้าแล้วก็นั่งเซ็งนั่งเซ็งแล้วก็นั่งเครียดนั่งเครียดแล้วก็นั่งจินตนาการเฮ้ยตกลงมันไปยังไงเฮ้ยตกลงหรือว่ามันไปหาใครวะหรือเฮ้ย5 นาที10 นาทีตรงนี้มันมาโกหกฉันหรือเปล่าว่าต่างๆครับ และคนโฟกัสผิดจุดหมดเลยครับอีกอันครับคนที่โชว์ชีวิตการทำเพื่อเขาครับฉันอุตส่าห์ทุ่มเทเพื่อคุณขนาดไหนเนี่ยฉันอุตส่าห์อยู่กับคุณมาตลอดทั้งชีวิตฉันอุตส่าห์ทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อคุณคุณไม่เห็นความดีของฉันบ้างเหรอที่ผ่านมาฉันไม่มีความดีอะไรเลยเหรอคุณไม่เคยเห็นคุณงามความดีของฉันบ้างเหรอพยายามวิงวอนอ้อนวอนว่าทำไมคุณไม่เห็นความดีของฉัน แต่ครูคมจะบอกว่า ความรักกับความดีมันคนละเรื่อง คุณไม่สามารถเอาความดีไปเทรดความรักได้เพราะความรักมันเป็นเรื่องของความอยากมันเป็นเรื่องกิเลส ความดีมันเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมครับแล้วอะไร ที่จะช่วยสร้างความน่าค้นหาให้กับตัวเราถ้าเขาลดสถานะคุณแต่มันยังดูสตอรี่คุณอยู่คุณต้องทำไงอะ สิ่งที่คุณต้องทำคือยิ่งต้องถอยครับหยุดทักหยุดตามครับจำไว้ครับตราบใดก็ตามแต่ที่คนยังแอบดูคุณแอบมองคุณไม่ได้หมายความว่าเขาอยากได้คุณ 100% แต่มันมีนัยยะสำคัญว่า เขาเริ่มสนใจครับ คุณมีหน้าที่ยั่ว เขายังดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงเรื่องอะไรของมันก็ตามแต่มันยังไม่ขยับเข้ามาเหมือนผลไม้มันยังไม่สุกกินไม่ได้แต่หลายคนรีบทักรีบโทรโอ้ยตื่นเต้นเนื้อสั่นครับนะดีใจเขามาดูนู่นนี่นั่นต่างๆยังไม่ถึงเวลา 10 วิธีครับที่คุณจะดูเหนือกว่าเขาครับและมือที่3ครับในกรณีที่เขามีมือที่3แล้วจะทำยังไงอีกบ่มให้เขา มีปัญหากันให้พิมพ์รหัสว่าแฟนพลาดครับบอทจะส่งทั้ง10วิธีการนี้ให้กับคุณในแชททั้งหมดเลยครับ